สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ โอ้ นี่ใครส่งอะไรมาให้นี่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนเช็คก่อนเนาะ เป็นกล่องเบอเริ่มเลยครับ เป็นกล่องเบอเริ่มเลย น้องเบนจ๋า น้องเบน ออกมานี่หน่อยสิลูก กล่องอะไรเนาะนี่มะยงชิดหรือเปล่า หนูมาดูสิมานี่มามาเปิด เอาเอามีดมาเปิดอันนี้ให้พ่อหน่อย เออ เดี๋ยวให้ลูกสาวเปิดนะครับ โอ้ น่าจะเป็นมะยงชิดครับผม อ่า หนูเปิดนะ จ้ะ โอเค อ่า ด้านนู้นด้วย น้องซูโม่ก็ตื่นเต้น อ่า เดี๋ยวพาไปดู เป็นอะไร โอ้ โอ้โห เป็นอะไรฮะ มะยงชิดนี่ อืม นี่ไง นี่ไง โอ้โห เป็นมะยงชิดนะครับ น่ นี่ สามโลครับ สามโล โอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม FC ที่ใจดีนะฮะ ส่งมาให้นะ เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้เขาว่าไงเอ่ย ใครเป็นคนส่งมาได้ดูก่อน ส่งถึงกิตติเดช อันนี้ใครส่ง ผู้ส่งมะยงชิดสวน อินทรา อ่า สวนอินทรา แต่รู้แล้วนะครับ ผมทราบแล้วนะฮะ มี FC แจ้งมาแล้ว คือน้องพิสมัยการ์ดเนอร์ อ่า น้องพิสมัยการ์ดเนอร์ FC ผู้แสนดีและก็แสนประเสริฐเป็น FC ที่ตามน้าชู มาตลอดเลยนะ โอเค ขอบคุณมากนะครับ มะยงชิดนะฮะ มะยงชิด นี่ลูกใหญ่ๆเลยฮะ นี่ โอ้โหเบอเริ่มเลยครับ นะฮะ น้องพิสมัยการ์ดเนอร์ นะฮะ เสื้อก็ส่งมาให้นะครับ เสื้อก็ส่งมาให้เสื้อลิเวอร์พูลส่งมาจากอังกฤษของแท้เลยนะครับผม มะยงชิดก็ส่งมาให้ทานนะฮะ นะ แล้วก็เสื้อ แฉสิชาแนลนะฮะ ก็สั่งมาให้ใส่เออ ขอบคุณมาก ครับผม ขอบคุณน้องพิสมัยนะฮะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ มีความสุขความเจริญนะครับ น้องพิสมัยนะฮะ แฟนคลับตัวยงนะครับ จาก United Kingdom นะครับ หรือประเทศอังกฤษนั่นเองนะฮะ วันนี้สั่งมะยมชิด มาให้ทานนะครับ ลูกใหญ่ๆโตๆนะฮะ ขอบคุณครับ น้องพิสมัยฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ